สวัสดีครับ พบกับช่อง Profia สายบันเทิงครับผมนี่ก็เป็น พี่ FC จากช่อง Profia สายบันเทิงครับผมที่ให้ผมหารถให้ครับ เป็นไงครับ ดูรถพี่แกครับ อันนี้ราคา800,000นะครับ หัว เฉพาะหัวอย่างเดียวนี้ คือมาสภาพนี้ครับ มาสภาพแต่งนี้ให้เลยนะครับ ตอนออกจากที่อู่ที่ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ ของผมนี่ซื้อมาราคา800,000เหมือนกัน แต่ไม่ได้สภาพนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ อันนี้ของแกนี่คือ สภาพเต็มร้อยกว่าของผมอีกครับ นี่ครับ ตัวหางถังก็มาแบบนี้เลยนะครับ ออกจากร้านก็คือนี่เลยก็ เป็นท่อสูตรของทางร้านที่ผมพาแกไปซื้อนะครับ นี่ครับ แต่มงคลนี่ก็ แกสั่งให้เขาทำสีขาวให้ครับ ในนี้หางก็ไปเอาจากที่อื่นมานะครับผม นี่ครับ หางนี่หางของพี่แกนี่สภาพดีกว่าที่ผมไปเอามาอีกนะครับ ของผมนี่ที่ไปเอามาคือ ไม่สวยเท่าของพี่แกนะ ผมไม่ได้ไปดูเองด้วยครับ ประเด็นคือมันพลาดตรงนี้ครับ ที่ว่าผมยังติดงานอยู่เชียงของครับผมให้เพื่อนไปดูรถให้ไง นี่ครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้หัวหางผ่อนอยู่30,000 30,000กับ500นะครับ ที่ผม ได้คุยกับพี่แกไว้คร่าวๆ นี่นะครับ เผื่อพี่ๆท่านเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจ จากจะหารถราคาไม่แรงนะครับ ก็ ทักมาทาง YouTube ได้หรือก็ทาง TikTok ผมก็ได้นะครับผมทางผมก็มีทางติดต่อได้2ช่องทางครับ นี่ครับผม ติดอะไรก็คุยกันได้ครับผมช่วยพูดได้ผมก็จะช่วยคุยกับเจให้นะครับ นี่ครับ สภาพ แหมสวยของผมอีกครับเนี่ย ยางใหม่10 เส้นนะครับ นี่ครับ คือ รถสภาพนี่คือ ภายนอกนี่เต็มร้อยกว่าผมนะครับ แต่เรื่องเครื่องก็เพื่อนๆก็ต้อง นะครับ ก็ตามสภาพนะครับ เครื่องก็คือตามอายุการใช้งานของมันแต่คือว่า อย่างน้อยคือ เขาได้เก็บ ภายนอกมาแล้วพวกช่วงลงช่วงล่างเนี่ยผมว่ามันก็ดีเยอะครับ ดีกว่าไม่ได้เก็บอะไรเลยนะครับ เหมือนของผมอะ ที่ผมไปเอามานี่มาสภาพแบบสภาพโง่ๆเลยนะครับ กว่าจะออกมาได้ขนาดนั้นนะผมปั้นหมดไปไม่ใช่น้อยนะครับเพื่อนๆแต่อันนี้ของพี่นี่แกมาสภาพ หล่อๆสวยๆอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับผม ครับนี่คือ ภายใน รถของพี่แกก็แหมจัดเต็มระบบเลยครับ นี่ครับผม ที่ร้านก็เก็บมาให้สวยในระดับหนึ่งครับพี่แกมาทำอีกก็ ดูสวยขึ้นมาเยอะเลยครับผมนี่ครับ พวกระบบนี้ก็น่าจะ ใช้ได้หมดนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะ ลอง ติดเครื่องให้ฟังเสียงนะครับผม ครับ จะเสียงเพราะดีนะครับ นี่ครับก็ หน้าปัดมีแสดงว่า วัดรอบนี่น่าจะเสียนะครับ แกน่ายังไม่ได้ไล่มาอย่างอื่นก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ภายใน ก็โอเคเลยครับแกเก็บนี่แกก็เสริม ไม้ แล้วก็ทำตัว เกหม้อน้ำ ขึ้นมาอีกต่างหากเพราะว่าในหน้าปัดไม่เสียก็ ผมว่าสภาพโดยรวมนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับเพื่อนๆก็คือ รถเก่าเราก็ต้องมาไล่เก็บกันแต่ว่าภายในของพี่แกนี่คือดูสวยกว่าผมอีกนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องข้างนอกกันครับผม เสียงเครื่องก็โอเคนะครับ อันนี้เป็นเครื่องเคนะครับ330แรงครับผมตัวนี้ ก็เครื่องก็ไม่น่าเกลียดนะครับเพื่อนๆ เสียงก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ใช้ได้ในระดับหนึ่งแต่แกก็ไปทำมานะครับ น่าจะไปทำเสริมบูทแล้วก็ทำเขามาใหม่ จะแต่งเพิ่มครับดูท่าทางแล้ว ครับผมอันนี้ก็เป็น ภาพโดยรวมทั้งหมดนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมจะออกรถติดปัญหาอะไรก็ ทักมาคุยกับผมได้นะครับผม พอผมตอบผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วผมก็ตอบทุกคอมเมนต์นะครับผม ก็ฝาก พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับโปรดติดตามชมช่อง Profia สายบันเทิงแล้วก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ทีมงานรถเถ้าแก่น้อย Profia สายบันเทิงด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ